ครั้งแรกกับนวัตกรรมทนน้ำทนฝุ่นใน Samsung Galaxy Tab S9 Series ใหญ่ที่สุดในตลาดแท็บเล็ต ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะมินอยู่กับ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra นะคะ เราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยการใช้งานของเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพราะว่าเขาเคลมมาว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนะคะหน้าจอของเขานะคะเป็นแบบ Dynamic AMOLED 2X ค่ะ ภาพสวยสมจริงดูมีความเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญยังลดแสงสีฟ้าแล้วก็ถนอมสายตาอีกด้วย หน้าจอนะคะความกว้างอยู่ที่ 14.6 นิ้ว อย่างที่เขาเคลมมานะคะว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในตลาดแท็บเล็ต แล้วนอกเหนือจากนั้นมาพูดถึงลำโพงกันดีกว่า ลำโพงของเขามาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ 4 ตัวเป็นมาตรฐาน AKG ค่ะทุกคน คุณสมบัติอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือกันน้ำกันฝุ่น IP68 แล้วในส่วนของวัสดุดีไซน์นะคะ นี่วัสดุของเขาทำมาจาก Armor Aluminum มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็น้ำหนักเบาอีกด้วย แบตเตอรี่นะคะมาถึง 11,200 มิลลิแอมป์รองรับการ fast charge นะคะถึง 45 วัตต์ด้วยกัน ทุกคนคะในส่วนของกล้องนะคะ เดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดู กล้องหลังของเขานะคะความละเอียดภาพ 13 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ ultra wide นะคะเขาให้ความละเอียดภาพมาถึง 8 ล้านพิกเซล ส่วนของกล้องหน้า ทุกคนกล้องหน้านะคะ 12 ล้านพิกเซลนะคะ ทั้งเลนส์ปกติและเลนส์ ultra wide ถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็คมชัดมากๆเลย จริงๆ สามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะคะ แล้วในกล่องของเขานะคะยังมีปากกา S Pen มาให้อีกด้วย ถือว่าครบครันเลย ลืมบอกไปว่าในตัวของสเปคของเขานะคะ ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 มีความเร็วแรงแน่นอนสำหรับตัวแท็บเล็ตตัวนี้ ซึ่งอย่างที่เขาบอกที่เขาเคลมมาว่าแท็บเล็ตของเขามีภาพที่สวยสีสดสมจริง ถนอมสายตาอีกด้วย เพราะว่าช่วยลดแสงสีฟ้า แล้วก็ขนาดหน้าจอค่อนข้างใหญ่มากๆ ถือว่าใหญ่ที่สุดในตลาดแท็บเล็ตก็ว่าได้สำหรับ Samsung Galaxy Tab S9 Ultra เครื่องนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากไปทดลองใช้งานเครื่องจริง สามารถไปที่ Jaymart ทุกสาขาใกล้บ้าน บอกเลยว่าเครื่องนี้คุ้มค่ามากๆ ทั้งเรื่องของดีไซน์หรือว่าวัสดุนะคะการใช้งานต่างๆ วันนี้นะคะมินต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวขอไปลองใช้งานก่อนดีกว่า บ๊ายบาย